น้อยนะ อันนี้เดี๋ยวคัดปลาหมอตัวน้อยๆทอด
จะจับไงเนี่ย
จับได้ นี่ไง
แห้งมือ
ไม่ต้องทอดเยอะหรอก กี่ตัวนะ เอากี่ตัวดี
ห้าตัว
5ตัวพอ เดี๋ยวกินได้หมด จะแทง มองไม่เห็นเลยอะ
ครบแล้ว
มาตัวจริงๆอะ
ก็ให้กินคนละตัว
มาคนพอดี
นั่น
พอแล้ว
เอาพ่อหมอออก
หมอปลาช่อน
เออไปช่อน โอ้ย
มาเดี๋ยวไปล้าง พอแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนค่อยใส่ปลา
ติดนะครับ
ไอ้ตัวเล็กไปขยิบพัดลมเข้ามา
ทำไรเนี่ย
พัดลมน้อยโน่นน่ะไอ้รู้ยัง
จานเรื่องอะไรนะ
จาน
เอาขยิบพัดลมตัวน้อยเลยดิ
เอ้า
จานปรับแต่ง
เป่าไฟไฟไม่ลุก
ล้างจานก่อนแล้วใส่ปลาไง
เสียงเริ่มมาแล้ว
เดือดใช่ไหม
อืม
ดูนี่เป็นรอยนิ้วมือเลย มันแทบเลย มาก เอานิ้วเจียบจุ่มดีว่าร้อนยัง
ลองคนๆดิ
เดี๋ยวมาเดือด
ลองนะ
เอาดิ
ว่าไว้ให้ได้ดู
โอเค
หมดเลยนะ
ไปเลย
ไปได้แล้ว
โอ้โหกระทะเดือด มานี่ไหม
หลับแล้ว
จุดแล้วกัน
พากลับไปนอนมันก็นอนมันง่าย
มันไม่เห็นจะเดินมา
เก็บมาแล้ว
เก็บไปเลย พัดลมไปไหนแล้ว
เดี๋ยวต้องหมุนรูเตาไปทางนู้นหน่อย นี่มันไม่รับลมอะ
เก็บเลยนะ
ระวังเด้อ
แกเห็นไหม แมวไปปล่อยที่บ้าน
พอยัง
กระถาง
เก็บเลย ไม่แล้วถือว่าควันคือเรา
ได้แล้ว
ปุ่ม
เดี๋ยวเอามา
ระเบิด
มอง
ยัง
ไม่ได้ มันไม่กรอบ ขี้เยอะ
พอยังไหม พอแล้วมั้ง
ไม่รู้ว่าไม่เคยลอง ลองจิ้มไปกินก่อน
พอแล้ว อันนี้เดี๋ยวใส่อ่ะ ถือจานดิ
ยังเรียกว่าจานดีกว่า
ถือดีนะ
พี่อย่าใส่ดี
สั่นสั่นสั่น
ๆทำไมปลาถึงอ้าปากเวลาโดนทอดอะดูดิ มันร้องไง
อ๋อ
ดูดิอ้าปากอะไร
หมูยังกรอบอ่ะลองใส่ดิ
ดูกัดมือวะ
ใส่ อันนี้ผ
รสดี
งนัว
รสดี
รสดี เขาใส่เกลือกันเราใส่รสดี
เอ้ย เดี๋ยวอดเลย
พอแล้ว เขย่าเขย่าเขย่า
ไม่กินเลย พอดี
กินแล้วดีหึงเลยอ่ะ ต้องเขย่าแบบนี้ จะได้เค็มทั่วๆ
อ้าปาก
รสดีทั้งนั้นเลยเนี่ย
ปลาอะไรเนี่ย ปลาใส่รสดี
ปลาคลุกรสดี
ปลามันด่าพี่อะ
กรอบไหม กรอบปะ
บอกว่า
เนี่ย
เดาว่า
เจ๊ด่าว่า
โอ้ คลุกหน่อย
ต่อไปเป็นคุยเป็นคนเป็นคุยเป็นคุย
อ่ะมาชิม เค็มไหม
ไม่เค็ม
ใส่อีกนะ
ไม่
ไม่เค็มนะ
อร่อยนะ ลองว่ะ
บ้าเดี๋ยวจานให้
จานไง เราจะบอกกินใช่ปะ
ที่แรกหนูคิดว่าแบบถ้าแมวขี้ออกมันจะขมเลย
โอ้โห
ผมปะ
อืม
ขอยัง
ไปแล้ว ดูตัวนี้
น่ากินกับมะม่วงมากเลย
กินปลาก็ม่วงไง
รสดีรสดี
อ๋อ
เอาตีกินตีเอ้าพี่ตัวนั้นโชว์ พี่เนี่ย
นี่
โคตรชัดอะ
เฮ้ยเงินแม่เหรอ
ตัวใหญ่ออกมาแล้ว
เขย่าแล้ว
แต่ตัวใหญ่นี้ ตัวใหญ่นี้ ตัวใหญ่ก็จะขมหน่อยขี้เยอะ กินไปเลย
ใครจะจำน้องไม้ได้ครับว่ามันมาใหม่ๆขาวจ้วแบบขาวเลยอ่ะคลิปแรกๆลองย้อนดูครับผม ย้อนไม่รู้ไหมเฮ้ยมันขาววะ
มันไม่เค็มอ่ะ
มาอยู่นี่อยู่กับผมพาลงทุ่ง
ขำ
ดำหมดแล้วมือมา
ไม่งั้นต้องไม่เจอกันสัก2 ปี
มันไม่เค็มอ่ะ
อย่าบอกว่าจิ้มเลยอะ เอา อร่อยนะ
กลับไปร้านสระผมผมร่วงหมดเลย
เอาเสื้อไหม
ไม่เอา
ไม่มี
กินนั่งกินข้าว
โดดเงี้ย
อยากลงกระทะด้วย
เออจับลงกระทะเลย ไม่เอาไปทอดน้อยมันทอดนะ เห็นไอ้แดง
แห้งแน่เลย
เห็นไอ้แดงอะตัวขนาดเนี้ยมันยังแล่หลังอะ ไม่โคตรขยันอะ
เป็นหน้าดำหน้าดำ
ตัวมันไม่เห็นไง เห็นไหม ตัวเต็ม
แล้วเขาเจ๊แค่ป้อนสิตอนนี้เขาบอกกันเนี่ยแต่จริงอะเจ๊อยู่กับหนู
คุณจะเสียเลย
ไป เดี๋ยวเราต้องไปจับปลาต่อใช่ไหม ตัวเล็กก็ไม่เค็ม
ไม่ได้ฟัง
ใช่ สนใจเสื้อทักแชทได้เลยนะคะดูนี่อันนี้สีอะไร
ขาว
ดำตอนแรกสีดำมันไม่สีขี้โคลนไปแล้วนะ ดูเสื้อผ้าแต่ละคนอะ
จุดจำตัว
มาก
เฮ้ยพี่ว่าผมหัววะ
เขาเคยมันอยู่ตรงนี้ไง
เฮ้ยพี่เอาผ้าออกกันนะ
ดีนะพี่ไม่ใส่สีขาวมาอีกอะ เสื้อก็มีสีอะไรนะสีขาวสีดำนะคะมีตอนนี้มีครบ
แขนกุดแขนยาว
แขนสั้นแขนยาว
อ๋อ
ทำไมแขนกุดทำไม
เปล่า
มันมีแขนสั้นแล้วก็แขนยาว สีแรกสีขาวสีดำนะคะ
ใช่
มีตอนนี้มีครบไซส์เลย
เขาจะล็อกรถล็อกเอ้ยล็อกลักล้อเราไหมนะ
มาแล้วเดี๋ยวไปจับปลาต่อ